มาค่ะวันนี้จอยจะมาเปิดพิกัดหมูกระทะบุฟเฟ่ทะเลเผาเปิดใหม่พัทยาคนละสองแปดเก้ารวมเครื่องดื่ม
แค่
refill กินได้เลยแบบไม่อั้นกุ้งทั้งหอยและหมึกมาแบบจัดเต็มชอบตรงที่ที่ร้านเขามีน้ำจิ้มโคราชด้วยยังมีบ่อกุ้งเป็นๆให้ได้ตักไปย่างกินเองได้เลยราคาแค่สองแปดเก้าได้กินทั้งหมูกระทะและทะเลเผาบอกเลยนะคะว่าเป็นอะไรที่โคตรคุ้มเอาล่ะใครที่เป็นสายบุฟเฟ่หมูกระทะซีฟู้ดตัวกด
ทั้ง จอย แถม ใน บอก เตรียม
save คลิปนี้เอาไว้ได้เลยจ้าวันนี้เอ็มไปกับจอยจะพามาที่ร้านวิวดีหมูกระทะบุฟเฟ่แอนด์ทะเลเผาใหญ่กว้างขวางที่จอดรถมีให้แบบสะดวกสบายช่วงเย็นๆนะคะบอกเลยว่าบรรยากาศที่ร้านเนี่ยเขาดีมากบ่อกุ้งให้ได้ตักกินแบบเป็นๆและโซนนี้นะคะจะเป็นของทะเลทั้งกุ้งปูม้าต่างๆนะคะตักกินเองได้เลยตามใจชอบหอยแครงหอยหวานหอยแมลงภู่ที่นี่เขาก็มีด้วยหมึกทรงหมึกสายหมึกกล้วยที่นี่เขาก็มีนะจ๊ะกุ้งดองกระพุนดองเนื้อกรุบๆมีน้ำจิ้มให้ได้กินถึงสี่แบบทั้งน้ำจิ้มหมูกระทะน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มโคราชแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วจ้าและโซนนี้นะคะจะเป็นพวกหมูต่างๆหมูสามชั้นหมูหมักสันคอหมูอะไรพวกนี้เขาใส่ไว้ในตู้หมดเลยลูกชิ้นเซี่ยงจี้ตับเครื่องในนี่มีหมดโซนเครื่องดื่มน้ำ
มา ร้าน ช่วง มี เป็น มีทั้ง และ หมึก กุ้ง มี มี และ พวก ลูกชง และ
refill นะคะจะมีเป็นน้ำอัดลมและน้ำสมุนไพรของหวานต่างๆทั้งผลไม้และไอศครีมมุมส้มตำนะคะตำกินเองได้เลยจ้าโซนนี้นะคะจะเป็นมุมสลัดมุมผักและของกินเล่นทั้งไส้กรอกแดงหมี่หยกเฟรนช์ฟรายขนมจีบข้าวผัดผัดผงกะหรี่ยำแซ่บๆและหมูมะนาวบอกว่าร้านวิวดีนะคะเขามีเป็ดพะโล้ด้วยเนื้อเป็ดกินเล่นๆได้เลยจ้าปกติแล้วนะคะที่ร้านนี้เขาจะมีมุมย่างซีฟู้ดอยู่ด้านข้างร้านถ้าใครอยากได้เตาย่างเพิ่มนะคะจอแนะนำบวกเพิ่มห้าสิบบาทนั่งกินแบบสะดวกสบายอยู่ที่โต๊ะตัวเองเลยหอยหมึกปูเนื้อหวานๆฉ่ำๆจิ้มซีฟู้ดของที่ร้านเขานะคะ
มี และ และ มี ข้าว จะ แทน ปกติ แต่ถ้า ได้นั่ง กุ้ง และน้ำ
รสชาติดีเลยแซ่บเปรี้ยวๆเผ็ดๆมาแบบครบรสหมึกกล้วยนะคะจอยย่างมาแบบเนื้อกรุบๆหวานๆต่อกันที่เตาหมูกระทะกันบ้างสามชั้นย่างมาแบบซู่ซ่าน้ำซุปของที่ร้านนี่นะคะ
แซ่บ และ มา หยิบ น้ำ
รสชาติโอเคเลยส่วนตัวจอยนะคะจอยชอบเป็นน้ำจิ้มโคราชบอกเลยว่าอร่อยรสเด็ดสุดๆค่ะรีบตามจะมาได้เลยที่ร้านวิวดีหมูกระทะบุฟเฟ่ต์ทะเลเผา
และ บอก มา พิกัด
ร้านนะคะจะอยู่ที่ทุ่งกลมตาลหมันสิกับอ่างเก็บน้ำชากนอกเปิดให้บริการตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงห้าทุ่มที่จอดรถให้ลูกค้าด้านหน้าร้านแบบสะดวกสบายค่ะรีบตามจอยมากันได้เลยจ้า
ติดกับ ร้าน มีที่ มา
บ๊ายบาย